สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับผม Sale TOON Mazda นะครับผม คลิปนี้นะครับจะเป็น Mazda CX-30 SP รุ่น Carbon Edition นะครับผมบอกเลยนะครับว่าสวยมากนะครับผมบอกเลยนะครับว่าส่วนลดจุกๆนะครับผม 200,000 บาทนะครับผมสีที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับจะเป็นสีเทา Machine Grey นะครับผมเพิ่มเงิน 15,000 บาทนะครับผมสังเกตได้ว่านะครับตัวรถนะครับจะเป็นสีแบบโอ้ถ้าโดนไฟนะครับจะออกเป็นสีแบบฟิงๆหน่อยหนึ่งนะครับผมบอกเลยครับว่ารูปทรงเขาดีไซน์นี่คือสวยมากนะครับผม คันนี้นะครับราคาเต็มนะครับจะอยู่ที่ 1,211,000 บาทนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสวยมากๆเลยนะครับผมส่วนลดจุๆนะครับผม 200,000 บาทนะครับผมใครสนใจตามหาอยู่นะครับผมที่โชว์รูม Mazda เลยนะครับภายในนะครับจะตกแต่งด้วยเบาะแดงนะครับผมด้ายแดงนะครับผมล้อนะครับเป็นสีดำแล้วนะครับผมส่วนฝาครอบกระจกนะครับก็เป็นสีดำด้วยเช่นกันนะครับผมสเปคนะครับบอกเลยว่าเดิมๆเหมือนกับรุ่น SP ทุกอย่างนะครับเพิ่มเติมก็คือเป็น Carbon Edition เบาะแดงเข้ามานะครับผมและดีไซน์รูปทรงนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมสมรรถนะช่วงล่างดีทุกอย่างนะครับผมใครสนใจนะครับผมลอง test ได้เลยนะครับผมหรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 061 นะครับ 861 1910 ได้เลยนะครับผมนี่นะครับผมระบบเกียร์นะครับจะเป็นระบบเกียร์6 speed นะครับผมมีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับผม Center Commander นะครับผมมีเบรกโฮนะครับเบรกไฟฟ้านะครับผมโหมดสปอร์ตปรับเปิดปิดได้นะครับผมมีโหมด manual มาให้ด้วยนะครับผมบอกเลยนะว่าสวยและคุ้มมากๆนะครับผมใครต้องการรถครอบครัวนะครับตอบโจทย์เลยนะครับผมมาพร้อมกับเครื่องเสียง Bose ด้วยนะครับผม นี่เลยนะครับทีเด็ดนะเครื่องเสียง Bose นะครับหน้าจอนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม บอกเลยครับสวยๆงามๆแบบนี้ไปเลยนะครับวันนี้นี่คือแสงที่ตกกระทบนะครับผมเป็นไฟสีเหลืองนะครับจะประมาณนี้เลยนะครับ ดูหล่อๆไปเลย บอกเลยนะครับว่าสวยจริงๆนะครับผมท่านผู้ชมที่ได้เห็นนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผมทักสอบถามได้ที่เบอร์ 061-861-1910 อีกครั้งหนึ่งนะครับผมมาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับผม นี่เลยนะครับที่บอกก็จะมี ตัดดำนะครับผมอันนี้เป็นวิงหลังนะครับผมพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เลยนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนหน้าจอ display นะครับมาพร้อมกับขนาด 8.8 นิ้วนะครับผม มาพร้อมกับฝาท้ายพับไฟฟ้านะครับปรับสูงต่ำได้นะครับโดยการปรับนะครับผม แม็กนะครับจะเป็นแม็กสีดำนะครับผมขอบ 18 นะครับ กระจกด้านข้างนะครับผมเป็นสีดำนะครับผม สำหรับลูกค้าที่กำลังตามหา CX30 SP อยู่นะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่น Carbon Edition ด้วยนะครับผมเป็นข้างในนะครับเป็นเบาะแดงด้วยนะครับผมใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับส่วนลดจุๆนะครับผม 200,000 บาทนะครับผมใครสนใจนะครับมา test ได้เลยนะครับผม